สวัสดีนะทุกท่านตอนนี้เราก็ผ่านมาทางนี้พอดีนะครับ เราก็เลยแวะมาเยี่ยมมายามนะทุกท่าน ไอ้ที่เห็นขาวๆนี่คือเขามีงานนะทุกท่าน เขาลงสนามกันอยู่ตรงนี้นะฮะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปทักทาย โอ้ ตัวใหญ่แล้วเนี่ยนี่ สวัสดีครับ ใครมา อ่า สวัสดีครับ เออ
ครับ
สวัสดีครับ ยกมือด้วยสิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ แม่ไปใส่นี่
ไป
โอ้ เพิ่นไม่อยู่
เป็ดจ้ะ
เออ เป็นแม่รูทไม่อยู่นะท่านแม่รูทไปซื้อน้ำปั่น
ยิงน้ำเหรอนะปืนยิงน้ำเหรอ
โอ้ เตรียมสงกรานต์แล้วบ่เรามาเยี่ยมมายามนะ ผ่านมาทางนี้ ผ่านมาทางนี้ก็เลยมาเยี่ยม มาเยี่ยมมายาม อืม เป็นยังไงบ้าง หลอดไฟยังยังยังใช้ได้อยู่เนาะ เออ ยังยังไม่มีตัวไหนขาดเนาะ เออ แม่เพิ่นไม่อยู่นะท่าน นี่เขาจัดงานกันอยู่ตรงนี้เมื่อวาน นะ โอ้ หลอดไฟโซลาร์เซลล์ที่ติดให้ ก็ยังใช้ได้อยู่ เอ้า อีกหลอดหนึ่งอยู่ไหน อยู่นี่ นี่ทุกท่าน นี่หลอดโซลาร์เซลล์นะที่มาติดตั้งให้ นี่นะทุกท่าน หลอดหลอดโซลาร์เซลล์ก็ยังอยู่นะ โอ้ ผู้ใดเนาะ เปิดเพลงคือคักเนาะบัดนี้ ส่วนหลังคาที่เราทำให้ก็ยังอยู่นะทุกท่าน นี่นะ นี่หลอดไฟที่มาติดตั้งให้ก็โอเคยังอยู่ อืมแหมพอมีหลังคาแล้วก็ดูดีขึ้นนะทุกท่าน ดูสะอาดสะอ้านขึ้นนะฮะ อ่า เราก็มาเยี่ยมมายามบ้านแม่รุดนะฮะ แกไม่อยู่นะ แกไปซื้อน้ำปั่นนะทุกท่าน เออ นี่ห้องน้ำที่เรามามุงหลังคาให้ก็โอเคยังอยู่ดี ยังสวยนะครับ ยังดูสวยสดงดงามอยู่ ไปเดี๋ยวเราคงจะกลับแล้วเพิ่นไม่อยู่นะทุกท่าน หรือว่าจะสอบถามว่าค่าไฟกี่บาทหลังจากติดมิเตอร์เป็นของส่วนตัวแล้ว นี่เดินไฟมาให้ เพิ่นติดมิเตอร์ไฟส่วนตัว ไม่รู้ว่าค่าไฟเพิ่นลดลงหรือเปล่า นะรอบก่อนก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีนะมอบทุนให้ติดหม้อไฟแล้วก็เดินระบบไฟ นะครับแล้วก็ทำหลังคาห้องน้ำมีหลอดไฟโซลาร์เซลล์ แล้วก็หลอดไฟในห้องของน้องหนึ่งหลอดของแม่หนึ่งหลอดหน้าบ้านหนึ่งหลอด นะครับ อ่าแล้วก็มอบทุนอ่าซื้อชุดนักเรียน ซื้ออุปกรณ์การเรียน นะฮะ นี่บ้านหลังนี้เป็นบ้านแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ ขยันขันแข็งทำมาหากินโน่นเพิ่นมีสวนพริกสวนอะไรอยู่ตรงโน้นนะ เอออันนี้เพิ่นมีงานนะเมื่อวาน งานลงสนามนะครับ ถ้าใครสงสัยหรือว่านี่ก็ลองไปดูในช่องของมาดาม นะมาดามเมืองโพนะทุกท่านมาดามเมืองโพมาไลฟ์สดอยู่ เขาจัดงานกันอยู่ตรงนี้แหละนะเป็นงานใหญ่ประจำปี นะครับ เราผ่านมาทางนี้ก็เลยแวะมาทักทายนะทุกท่าน อ่า นี่หน้าบ้านหลังบ้านมีหลอดไฟเอ้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วเดินเดินมาแล้วเดินมาแล้ว เดินมาแล้ว อ่าว่าจะกลับพอดีเลย สวัสดีครับดีครับโอ้แม่รุดมาแล้ว สบายดี
การอีเต็มคาราเบลจ้ะเนาะ
สบายดี
สวัสดีค่ะ
เออ ไปไหนมานี่
เพิ่งเสร็จจาก ลงสนาม
งาน อ๋อเพิ่งจะเสร็จจากลงสนาม
ค่ะเพิ่งเลิก
เออ เพิ่งเลิก
จ้า
เออแวะมาผ่านมาทางนี้ก็เลยแวะมาเยี่ยม
อ่า
เป็นยังไงอันไฟหลังจากที่ติดของเป็นของตัวเองแล้วมันมันลดลงไหมค่าไฟ
ลดลง
ลดลงกี่บาทอ่ะ
ก็ลดลงร้อยกว่าบาทร้อยห้าสิบ
ลดลงเยอะอยู่เนาะ
เยอะจ้ะ
อ๋อก็ถือว่าเป็นของส่วนตัวแล้วก็สบายใจ
จ้ะ
เออค่าไฟก็ไม่ได้แพงเท่าเดิม
จ้ะ
อ่ะหายไปเป็นร้อยเลย
จ้ะ
โอ้ดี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 
เขาบอกว่า เสียแค่เดือนเมื่อกี้นี้เดือนกุมภา วันนี้เดือนมีนาจะคงจะไม่ได้เสียเพราะว่าสวัสดิการเขาช่วย
อ๋อทีนี้ยิ่งดีไปใหญ่เลยเพราะแต่ก่อนเราทำไม่ได้ไม่ใช่หม้อของเรา
ค่ะ จ้ะ
อ๋อทีนี้เป็นหม้อของตัวเองก็สามารถอันลดหย่อนได้อีกเนาะ
จ้ะ
เออดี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  เป็นยังไงบ้างหลอดไฟอะไรมีอะไรชำรุดเสียหายไหม
ไม่มีค่ะ
ยังใช้ได้อยู่เนาะ
จ้ะ
โอเคดีดีดี อ่า แวะมาเยี่ยมแวะมาเยี่ยม
จ้ะ
เออ กินยังแรกนี่
คงจะ ไม่ได้กินข้าวเพราะว่าวันนี้ไม่ได้กินทั้งวันเลยตั้งแต่เช้าจนเย็น
บ่ คือบ่กิน งานอันนี้บ่ อ๋องาน
เพราะว่าเป็น งานเหยา
งานลงสนามงานลงสนามเนาะ
จ้ะ
เออหาเข้าใจ
เขาก็เลยอิ่ม
อิ่มได้กินอยู่ตลอดกินเรื่อยๆกระจุกกระจิกเพราะเขาจัดงานอยู่ตรงนี้เนาะเมื่อวานนี่เนาะ
เมื่อวานจ้ะ
คือสิย้องคักเนาะเมื่อวานนี่เนาะ <laughs> เออ
เมื่อวานก็ย่องคักเลย
เออ
วันนี้ก็ย่องตัวนี้คักไปไปของเจ้าของมันนี่
เออมื่นมีแผนไปย้องอยู่ใส่อีกบ่
บ่มีแล้วหมดเลย
หมดแล้วเอองานลงสนามนะทุกท่าน
จ้ะ
นี่เขาจัดคือสิคนหลายเนาะเมื่อวานนี่เนาะคนหลายประมาณ
ร้อยเจ็ดสิบ
ฮะ
ร้อยเจ็ดสิบชีวิต
ร้อยเจ็ดสิบชีวิตมาตรงนี้นะ
จ้ะ
เออ มาเยี่ยมมายาม
จ้ะ
เอาสิเมื่อแล้วได้วันนี้เลย
จ้า
ครับผมโอเคครับครับผมสบายดีสุขุสุขคนครับไป เดินทางกลับนะพี่น้องเอ้ย แวะมาเยี่ยมมายามก็ดีใจด้วยนะค่าค่าไฟเพิ่นลดลง นะครับเดือนหน้าน่าจะไม่ได้เสียเพราะว่ามันเข้าโครงการ ไฟฟรีเนาะนะครับไฟฟรีของรัฐบาลถ้าใช้ไฟไม่ถึงตามเกณฑ์ที่เขา กำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้ก็คงไม่ได้เสีย นะรอบนี้ก็แวะมาเยี่ยมมายาม นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ที่ทุกท่านเดี๋ยวเดินทางกลับก่อน สวัสดีครับ